สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโออีกแล้วนะคะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาส่องต้นไม้เวลากลางคืน ต้นไม้ที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือต้น ซานาดูค่ะ อ่า ซานาดูนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งที่มีลักษณะโดดเด่นนะคะ มีลักษณะโดดเด่นคือใบของเขาเนี่ยจะเป็นแฉกสวยเลยค่ะ อืม ก็สามารถปลูกในร่มได้ดีนะคะ ปลูกในร่มได้ดี <coughs> แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือแดดลำไรนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่คือต้นซานาดูนะคะ อ่า นี่ค่ะ ต้นนี้โบก็ซื้อมาราคาแค่ห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆ ราคาห้าสิบบาท ลักษณะเด่นของซานาดูก็อย่างที่บอกอะค่ะ <coughs> คือใบของเขาจะเป็นแฉก เสียงไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกอากาศเปลี่ยน โบก็เป็นหวัด เนี่ยค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นแฉกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คือถ้าซื้อมาใบมันจะเล็ก ใบมันจะเล็กค่ะ นี่ คือซื้อมาตอนแรกใบเล็กมากนะคะ เราก็เอามาเลี้ยงเขาสักพัก ก็ให้ปุ๋ยบำรุง แล้วก็ ฉีดปุ๋ยบำรุงน่าจะมีอยู่สองชนิดเนาะ ก็คือมีเป็นเม็ดอะค่ะ มีเป็นแบบ เม็ดละลายช้าแบบเนี้ยค่ะ ปุ๋ยออสโมโคสเนาะ นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็จะมีปุ๋ยบำรุงทางใบค่ะเพื่อนๆ เราก็ ให้เขา ปุ๋ยออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยละลายช้าเนี่ย ข้อดีก็คือมันจะทำให้ต้นไม้ของเราไม่ ช็อกปุ๋ยนะคะ แล้วก็ตัวปุ๋ยที่เราใช้ในการบำรุงทางใบเนี่ย เราก็ผสมน้ำในอัตราส่วนที่แต่ละชนิดเขากำหนดอะค่ะ แล้วก็เอามาฉีดพ่นทางใบนะคะ เดือนละครั้งก็ได้ หรือจะสองสัปดาห์ครั้งก็ได้ ขึ้นอยู่กับชนิดปุ๋ย อันนี้โบก็ซื้อมาเลี้ยงได้ประมาณเดือนหนึ่ง ราคาเขาห้าสิบบาท แต่ตอนนี้ต้นขนาดนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ซานาดูไม้ฟอกอากาศ ปลูกในบ้านเรือนนะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ ถ้าปลูกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทรงทรงพุ่มเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือใบที่แบบซื้อมาตอนแรกไม่สวย เราเอามาเลี้ยงสักพักมันก็จะแฉกใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยเองค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ่าสำหรับใครที่แบบเออหาไม้ฟอกอากาศที่มีลักษณะแปลก นะคะ ทรงสวยอย่างเงี้ยก็ลองซานาดูดูนะคะ ลองลองเลือกซานาดูมาปลูก นะคะ แล้วเพื่อนๆจะไม่เสียใจนะคะ ลวดลายของเขาจะสวยมาก เนาะ นี่ เป็นไม้ฟอกอากาศ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ต้นเล็กก็ห้าสิบ เพราะว่าโบซื้อมาห้าสิบ อันนี้โบมาเลี้ยงจนต้นใหญ่ แต่ฟอร์ม ฟอร์มต้นนี้ที่จริงเขาจะสวยกว่านี้เนาะ แล้วเผอิญว่าช่วง สองสาม วันก่อนพายุเข้าอะค่ะ แล้วลมพัดฟอร์มเขาก็เลยเนี่ยค่ะ ฟอร์มเขาฝั่งเนี้ยก็เลยแยก เพราะว่าลมมาฝั่งนี้นะคะ ตอนแรกฟอร์มเขาเนี่ยค่ะ จะสวยกว่านี้เนาะ จะเต็มเลยแบบ อันเนี้ยพอลมเขาพัดเนี่ยค่ะ <laughs> ต้นซานาดูโบก็เลยเอียงไปฝั่งหนึ่งเลย แต่ราคาห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่มาก เลี้ยงนะคะ ต้นใหญ่มากเลยตอนนี้ อ่า ลักษณะการปลูกเขา ลักษณะการปลูกก็คือ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ดิน ดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ ข้างล่างก็เป็นดินผสม ปุ๋ยมะพร้าว แล้วโบก็ อ่า ใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไปด้วยตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะเอาต้นเขาลง เนี่ยค่ะ แล้วข้างบนก็จะมีหิน <laughs> ที่จริงถ้าใส่หินแบบหิน หินประดับอะค่ะ สีขาวก้อนใหญ่ๆมันก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ แต่อันนี้เราก็เลี้ยงธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงขายหรือว่าอะไร เลี้ยงแบบโบชอบสะสมอะค่ะ ชอบสะสมต้นไม้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ คือแบบ ไม้สะสมโบเยอะมากนะคะ แต่โบจะนิยมเลี้ยงเป็นแบบ พวกใบเขียว เพราะว่าชอบมันร่มรื่นดีค่ะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเขาฤาษี เนี่ยค่ะ เนาะ อันนี้ก็วันนี้ก็แนะนำซานาดู อ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากเลี้ยงเนี่ย ลองเลือกซานาดูในการเลี้ยงดูนะคะ การดูแลก็ไม่ได้ลำบากอะไร เขาจะชอบแดดลำไร แดดลำไรนะคะ หรือจะปลูกในร่มก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเขาจะนิยมปลูกในบ้านเรือนหรือว่าในห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าซานาดูเขาเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ราคาต้นนี้เริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาท บางที่ก็ขายร้อยแปดสิบ สองร้อย สามร้อยแล้วนะคะ ไซส์ ไซส์ขนาดนี้ เพราะว่าโบเอามาเลี้ยงได้ประมาณเดือน เดือนครึ่งแล้ว เขาก็มีขนาดใหญ่แล้วนะคะ เลี้ยงง่าย รดน้ำแค่วันละครั้งนะคะ รดน้ำวันละครั้ง โดนแดดมากไม่ได้ ถ้าโดนแดดมากคือยอดอ่อนเขาอะค่ะ มันยังอ่อนอยู่ มันจะไหม้ นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาก็สวยดีนะเพื่อนๆ อ่า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โบก็ขอจบคลิปการแนะนำต้นซานาดูไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ เฮ้ย อยากจะลองปลูกแบบไม้ฟอกอากาศ ที่มีลักษณะโดดเด่นลักษณะสวยราคาไม่แพงนะคะ แนะนำเลยค่ะ ซานาดู สำหรับวันนี้โบต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของโบ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ